สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับ IM -AIM LOVELY อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะที่เราจะอัดคลิปนะคะ เพราะว่า คือบอกตรงๆ คือเราก็ไม่ได้อยากจะเลิกทำ YouTube นะ แต่ว่า มันก็มีหลายเรื่องที่ มันแบบไม่อยากจะทำต่อนะคะ ก็ เนาะก็แล้วก็ขอให้นะคะแต่ละคลิปก็เป็นความทรงจำนะที่ เรานะคะได้ อัดไปนะคะ ก็ ยังไงวันนี้นะคะก็ รู้สึกเสียใจไหมก็เสียใจแต่ว่า คือเราก็ตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะไม่ทำนะ ก็ ยังไงก็ <sighs> กราบลาด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ <sighs> ไว้เจอกันนะคะ วันหน้าเราอาจจะมาทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ บ๊ายบาย ตื่นค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะวันนี้เป็นวันโกหกแห่งชาติวันที่ 1 เมษายนนะคะ ต่างประเทศเขาจะทำกันแบบโกหกโกหกนู่นโกหกนั่นนะคะ และที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ความจริงเลย เพราะเราจะทำ YouTube ต่อไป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 เรื่อยๆ ยังไงวันนี้ก็ <laughs> ตกใจกันเลยสิ ก็ยังไงวันนี้นะคะก็ บ๊ายบาย เราก็ยังทำต่อเหมือนเดิมนะ <laughs>